คุณกำลังเป็นผู้ให้บริการด้าน IT หรือกำลังมองหาโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆอยู่หรือเปล่า หรือคุณกำลังให้บริการตลาด SME นะตอนนี้ หากคุณผู้ชมท่านใดตอบว่าใช่ใน 3 ข้อนี้ เราอยากรับความสนับสนุนให้คุณเข้าร่วมเป็น partner กับเรา ช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา เราได้เผชิญกับความท้าทายนับไม่ถ้วนจากทั่วทุกมุมโลก ส่งผลให้ธุรกิจจำนวนมากหันมาใช้ Odoo เพื่อดำเนินธุรกิจต่อไปอย่างมีประสิทธิภาพ 65% เมื่อเทียบเป็นรายปี และส่วนใหญ่ของการเติบโตนี้มาจากเครือข่าย partner ของเรานั่นเอง ดังนั้นเราจึงอยากเชิญคุณผู้ชมเข้าร่วมเครือข่าย partner และร่วมมือกับ Odoo สำหรับโอกาสทางธุรกิจที่น่าจับตามอง คุณอาจจะถามว่า Odoo เป็น software ที่ทำเกี่ยวกับอะไร Odoo เป็น Business Software Solution แบบครบวงจร เราไม่ได้เป็นเพียง ERP Software แต่เราสามารถควบคุมไปจนถึงระบบ CRM หรือ e-commerce และแอปพลิเคชันอื่น ๆ อีกมากมาย เราสามารถตอบสนองตลาด SME ได้ เนื่องจากคุณสมบัติของ Odoo Software ที่แบ่งเป็นแอปพลิเคชันย่อย ๆ ที่ใช้งานง่าย ครบวงจร และคุ้มค่า หากคุณเป็นผู้ให้บริการด้าน IT คุณจะช่วยเราได้อย่างไร ทุกธุรกิจมีข้อกำหนดในการดำเนินงานที่แตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับกฎระเบียบของแต่ละประเทศ อุตสาหกรรม และขนาดของธุรกิจ ดังนั้นเราจึงต้องการความร่วมมือจากคุณ เพื่อพัฒนาปรับ localization และ customize Odoo ให้ตรงกับ requirement ของลูกค้า เมื่อคุณได้ลงทะเบียนร่วมเป็น partner กับเรา คุณจะได้ access เข้าถึง source code ของ Odoo Enterprise ได้รับ revenue จากค่า implementation ให้กับลูกค้า 100% ได้รับค่า commission จากการขาย Enterprise License และได้รับการ support ทางด้าน Pre-sale จากเจ้าหน้าที่ Account Manager ของเรา ส่วนวิธีการสมัครเป็น partner กับ Odoo ครับ ขั้นตอนแรกให้คุณติดต่อกับผู้ให้คำปรึกษาทาง Partnership เพื่อที่จะได้รับข้อมูลเพิ่มเติมในการร่วมเป็น partner และคุณสามารถสมัครโดยตรงกับเราได้เลยครับ สมัครเป็น partner กับเราแล้ว ภายในไม่กี่วันทำการจะมีเจ้าหน้าที่ Account Manager ติดต่อไปหาคุณ เพื่อที่จะท่านใดสนใจที่จะร่วมเป็น partner กับ Odoo สามารถ schedule meeting กับเราได้ผ่านลิงก์ใน description box ทางด้านล่างได้เลยครับ สุดท้ายนี้ผมหวังว่าเราจะได้พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ